แซนด์วิชเพิ่มพลังเกย์เข้าไปอีก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sesspla นะครับ และตัวที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งจากในอนิเมะเรื่อง ssssgridman นะฮะ นั่นก็คือ Shinjo Akane นั่นเอง art หน้ากล่องนี้ก็ถือว่าทำออกมาสวยดีนะ และอย่างที่เคยบอกไปในคลิปของลิกาว่า art ของกล่องอากาเนะกับของลิกาเนี่ยมันสามารถเอามาต่อกันได้เว้ย คือมันดูเก ผมหมายถึงเก๋น่ะ ตัวกล่องก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่นะ ไซส์ก็เหมือนกับลิกะเลย คือประมาณ HG แต่ว่าใหญ่กว่าหน่อยนึง ส่วนตัวแผงเนี่ยกล่องนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 15 แผงนะ ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับกล่องแค่นี้อัดมาตั้ง 15 แผง อัดมายังไงวะน่ะ ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยก็ถือว่าชัดอยู่นะ อย่างแผงสีชมพูเนี่ยที่เป็นแผงผมอ่ะ มันทำรายละเอียดมาก็ดูดิเห็นปะเป็นเส้นๆเลยอ่ะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เท่าที่ดูแผงคร่าวๆเนี่ยคิดว่าน่าจะแยกสีมาดีในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าเห็นมันมีดีคอน้ำมาให้แผ่นหนึ่งด้วยว่ะ แต่ว่าแผ่นไม่ได้ใหญ่เลย ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เดี๋ยวไปต่อเป็นตัวให้ดูเลยดีกว่า และนี่ก็คือหน้าตาตอนต่อดิบติดดีคอครบทุกจุดของ Shinjo Akane กล่องนี้นะ ก็ ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆ แต่ว่าตอนติด decal เนี่ยอาจจะรู้สึกลำบากอยู่นิดนึง เพราะว่ามัน decal มันเป็นเส้นยาวๆอ่ะ และเราไม่สามารถที่จะใช้แค่2มือในการติดมันและให้มันออกมาดีได้อ่ะ <laughs> ยากมากเลยนะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหา เรามีตัวช่วยนั่นก็คือ ตัวช่วยจับชิ้นงานของ นาเซดอล น่าจะอ่านแบบนี้นะ คือพอลองใช้ดูแล้วเนี่ย มัน work กว่าที่คิดแฮะ คือเวลาเราประกอบชิ้นงานที่มันเป็นชิ้นที่เล็กมากๆอ่ะ เราจับไม่ถนัดถูกปะแล้วก็เอาตัวชิ้นงานอันนั้นมาใส่กับไอ้ตัวนี้ได้ มันก็ช่วยทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้น หรืออย่างตอนติด decal อย่างเงี้ย ถ้าจับแค่มือเดียวมันอาจจะไม่ถนัดถูกปะแต่ว่าพอเอาไอ้เนี่ยมาช่วยจับแล้วอ่ะ เราสามารถใช้2มือของเราเนี่ย ไปทำงานในส่วนของ decal ได้ถนัดมากขึ้น อย่างบางมุมที่มันเป็นมุมที่ไม่สามารถวางตรงๆกับโต๊ะได้อะเราก็สามารถเอาตัวชิ้นงานเรามาหนีบกับไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็สามารถทำงานต่อได้เลย แล้วความว้าวของไอ้ตัวช่วยจับชิ้นงานอันเนี้ยก็คือมันสามารถที่จะปรับเอียงองศาได้นะ คือถ้าเป็นตัวอื่นอะมันสามารถที่จะจับแค่ตรงๆถูกปะแต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถปรับองศาเอียงได้ช่วยให้เราทำงานได้ถนัดมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วราคาอันหนึ่งนี่แค่300กว่าบาทเอง โคตรคุ้ม ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปเลยนะครับ พูดแล้วอย่าหาว่าขาย ผมไม่ได้ขาย ผมยัดใส่มือเลย กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อ ในส่วนของการแยกสีของตัวอากาเนะเนี่ยถามว่าทำออกมาดีไหม ก็ถือว่าทำออกมาดีนะ รู้สึกว่าดีกว่าตัวของลิกาอยู่ นิดหน่อย อย่างพวกลายสีม่วงสีชมพูที่มันตัดตามชุดเนี่ย บางจุดก็แยกสีมาให้ แต่บางจุดก็ต้องไปติด decal เพิ่มหรือไปทำสีเพิ่มเอาเอง ส่วนคลิปตอนที่ต่อดิบเฉยๆยังไม่ได้ติด decal เหรอ ผมลืมถ่ายนะ ขอโทษ แต่ว่าถ้าติด decal ครบทุกจุดเนี่ย มันก็ออกมาดูดีใช้ได้เลยแหละ จะมีก็มีแค่พวกส่วนเล็กๆที่มันไม่ได้ทำสีหรือแยกสีมาให้ไม่ได้ อย่างแว่นตากับพวกมือข้างที่ถือคัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องการประกอบเนี่ยถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ ตัวนี้ก็ต่ออยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงรวมติด decal แล้ว ก็ต่อมาเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรติดขัดหรือต้องระวังอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้น อ๋อแต่จะมีตรงชิ้นสีชมพูตรงเสื้อมัน รู้สึกว่ามันน่าจะเด้งหลุดง่ายนะ เพราะงั้นผมก็เลยกาวมันซะ ส่วนของทั้งหมดในกล่องนะฮะ ก็จะได้ Shinjo Akane 1 ตัวกับครึ่งล่างอีก 1 ท่อนนะ ฐาน 1 อัน ผมเปลี่ยนอีก 1 แบบมืออีก 9 อัน หน้าแบบเพ้นท์มาแล้ว 4 อัน แล้วก็หน้าเปล่าอีก 4 อันนะ เป็น 8 อันเลย ในเรื่องของสเกลเนี่ยตัวอากาเนะก็พอๆกับลิกะเลยนะ แต่จะดูเตี้ยกว่านิดนึง งั้นต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูจุดขยับของตัวอากาเนะนะฮะ
ในส่วนจุดขยับของ Shinjo Akane กล่องนี้ก็ เริ่มที่หัวนะฮะ ก้ม เงย เอียงซ้ายเอียงขวานะ หมุนก็หมุนได้ นะ แต่จุดขยับคอเนี่ยค่อนข้างแน่นเลย นะมันจะฝืดๆหน่อย ต่อไปแขนเนี่ยเอาจริงๆ ติดดีไซน์อ่ะเห็นปะ เนี่ย ติดอีชิ้นเนี้ย <laughs> ไม่งั้นมันก็จะขยับได้ดีกว่านี้ แล้วก็ตรงข้อศอกเป็นจังหวะเดียวเหมือนกับของลิกะเลยนะ ข้อมือก็ไม่มีอะไร หมุน ขยับ นิดหน่อย เอว ก็ โยกได้นิดหน่อย หมุน หมุน ประมาณนี้ก้มเงยก็ได้นิดนึง เอียงอีกนิดนึง ขาก็ ได้แค่นี้ ติดแล้ว ไปข้างหลังอ่ะ ไปข้างหลังจะได้เยอะหน่อยนะ ข้างๆ ได้แค่นี้ ไปข้างๆได้แค่นี้ หัวเข่าก็เป็นเหมือนกับตรง ข้อศอกเลย คือจะเป็นแบบจังหวะเดียว นี่ไง เป็นจังหวะเดียว ได้แค่นี้ ข้อเท้า ก้มเงยเอียงซ้ายขวา หมุน ได้หมดนะ โอเค ส่วนวิธีเปลี่ยน part เอาขานี้มาใส่ทำยังไงก็ไม่ยาก ก็แค่ ถอด ครึ่งตัวออก ถอด อันนี้ออกนะ แล้วก็ เอาอันนี้ มาสวม ให้มันลงล็อก แล้วก็กดให้มันลงล็อก แล้วก็เอามาสวม กรึบ นะ ได้ละ นี่ นะ วิธีติดฐานก็แค่เอารูเสียบฐานมาเสียบรูข้างหลังนี้นะ แค่นี้ง่ายๆ ส่วนวิธีเปลี่ยนหน้าก็ทั่วไป นะถอดผมหน้าม้าออก ตรงนี้ก็แนะนำให้ทาพวกวัสลีนไว้ด้วยนะ เพราะว่ามันแน่น ทาวัสลีนจะได้ช่วยให้มัน หลวมๆหน่อย เวลาดึงออกมามันจะได้ ง่ายๆ แล้วก็ ตรงหน้าเนี่ยเหมือนกัน คือ แนะนำให้ ทาวัสลีนนะ จะได้ลื่นๆ แกะง่ายๆ แล้วก็เอาหน้าอีกแบบหนึ่ง มาใส่ แล้วก็เอาผม ปิดเข้าไป ได้แล้ว แต่ว่ามันจะมี part เสริมเป็นผมอีกแบบหนึ่งนะ ก็ถอดไม่ยาก นะเหมือนเมื่อกี้เลยคือถอดผมหน้าม้าออก ทีนี้ ถอดผมข้างๆออกด้วย แล้วก็ ข้างหลัง แล้วก็เอาผมอีกแบบหนึ่งเนี่ยมาใส่ กับผมหน้าม้าอีกแบบหนึ่งเนี่ย คือมันจะมี แว่นให้เอาไปติดด้วยเห็นปะติดกับแว่นอยู่ ก็เอาอันเนี้ยเสียบ ใส่ไปแทน ส่วนรูบนหัวนี้ ก็ เอาหูฟังเสียบ ได้แล้ว นะ
อ่ะ งั้นเรามาฟังสรุปกันสักหน่อยดีกว่านะฮะ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้า ต่อดิบตัดเส้นติด decal ครบ ผมว่ามันก็ พอใช้ได้ อาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น แต่ว่ามันดูดีแหละสำหรับผมนะ ถึงมันจะยังมีบางจุดที่ต้องไปทำสีเพิ่มเอาก็เถอะ แต่มันจะเป็นพวกจุดเล็กๆไงอย่าง คัตเตอร์หรือตรงกรอบแว่น ตรงเลนส์แว่นอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นก็ต้องไปทำสีเพิ่มเอาเอง ถ้าใครอยากให้สวยกว่านี้ก็จัดไปฮะทำสี เพราะงั้นในส่วนของความสวยงามเนี่ยผมขอให้ตัวนี้ไว้ที่ 4 เต็ม 5 นะฮะ มันดูดีเลย แต่ว่าอาจจะยัง นิดนึง ส่วนเรื่องจุดขยับเนี่ย เอาจริงๆเจอแทบจะเหมือนลิกะเลย คือคิดว่ามันน่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้สำหรับโมเดลในปี 2024 ซึ่งที่มันทำออกมาเนี่ยอาจจะ ยังไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นน่ะ แล้วบางจุดมันติดดีไซน์ด้วยอย่างตรงเสื้อ คือ ถ้าถอดเสื้อออกเนี่ย เชื่อว่ามันจะขยับได้เยอะกว่านี้ก็จริง แต่ว่า มันเป็นดีไซน์ไง จะให้ถอดมันก็ดูแปลกๆดูป่ะ เพราะงั้นก็ อาจจะติไว้นิดนึงในเรื่องของจุดขยับ เพราะงั้นผมจะขอให้คะแนนไว้ที่ 3 เต็ม 5 นะ ในส่วนของจุดขยับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ย ตัวนี้ราคาปกติก็จะอยู่ใกล้ๆกับลิกะเลย คือประมาณ 2,000 ต้นๆ ถึง 2,000 กลางๆ ก็ถ้าเป็นราคานี้จริงๆเนี่ย แพงนะ ไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มเลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณ 1,600 1,800 มั้ง ไม่เกินนั้นหรอก ส่วนตัวนี้ผมได้มา 1,400 มั้ง รู้สึก ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเทียบกับของที่มันให้มาเนี่ยก็ โอเคนะ เพราะว่ามันก็มี body มาให้ 1 ตัวครึ่งถูกไหม แล้ว body ครึ่งล่างอ่ะ มันก็เอาไปเล่นกับตัวลิกะตัวเก่าได้ด้วย คือถ้าซื้อทั้ง 2 ตัวเนี่ย ก็จะได้ 3 ตัวเลย เป็นลิกะ 2 อากาเนะ 1 นะ แซนด์วิช ตัวฐานก็มีให้ หน้าเปล่าก็มีให้ แล้วมันมีมือพิเศษอีกคู่หนึ่งที่เอาไปเล่นกับตัวลิกะได้ด้วย เพิ่มพลังเกย์เข้าไปอีก ก็ถือว่าโอเคนะ ในเรื่องของลูกเล่นเนี่ย เพราะงั้นในส่วนของราคาเนี่ย ถ้าเป็นราคาที่ผมได้มานะ ก็ขอให้ความคุ้มค่าไว้ที่ 4 เต็ม 5 เลยแล้วกัน เราได้มาถูกด้วยแหละ แต่ถ้าเป็นราคาปกติก็ไม่คุ้มนะ แล้วตัวนี้ยังหาซื้อได้ที่ไหนบ้างก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ ผมปักไว้ให้แล้ว ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปรีวิว Plamo Shinjo Akane นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again.